โอเคครับ สวัสดีครับฮะอ่าตอนนี้เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวของอ่าตัวฮัทเองกับการแข่งขัน
สวัสดีค่ะ
Honda แอล พี จี เอ ในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็การเตรียมตัวหนูก็ออกรอบมาประมาณสองรอบแล้วค่ะ รู้สึกสนามสภาพดีมากค่ะ กรีนก็ค่อนข้างไว ก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้ออกรู้สึกค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับหนูค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับการแข่งขันในรอบ qualify ที่เราได้แชมป์มาเนี่ยนะครับมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกอ่าความตื่นเต้นมากขึ้นหรือความกดดันมากขึ้นไหมครับ
ความกดดันค่อนข้างเยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ใหญ่แล้วก็หนูเพิ่งเคยเล่นใน L ครั้งแรกค่ะ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันเป็นพิเศษค่ะ ที่ได้เล่นกับโปรคนเก่งๆค่ะ
อ่าการได้ซ้อมกับที่สนามแห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนามแห่งนี้หนูรู้สึกว่ายากเป็นพิเศษค่ะ ปีนี้ condition ค่อนข้างดีเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าหนูก็เคยออกสนามนี้ประมาณสองสามรอบก็รู้สึกสนามดีเหมือนเดิม
อ่านักกอล์ฟระดับโลกที่อยู่ในการแข่งขันรายการนี้อ่าฮัทอยากจะอ่าเจอกับใครหรือออกร่วมกันกับใครมากที่สุดครับ
เออก็อยากจะออกกับอืมโอ้อยากออกกับหลายคนเลยค่ะเลือกไม่ค่อยถูกจริงๆอยากออกกับลิเลียโคค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้มาแต่ถ้าเกิดว่าเลือกก็อยากออกกับแชมป์เก่าแล้วกันค่ะลิเลียวู
อ่าเป้าหมายหรือความคาดหวังของผลงานของตัวเองในการแข่งขันรายการนี้นี่ฮัทมองว่าไปถึงไหนครับ
หลังจากที่ได้ซ้อมรู้สึกไม่ได้คาดหวังมากค่ะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกฟอร์มอาจจะยังไม่ได้เข้าเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าระยะเหล็กลดไปค่อนข้างเยอะแล้วก็มันทำให้รู้สึกเสียความมั่นใจค่ะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายตีให้สนุกก็พอค่ะ
อ่าอยากให้ฮัทฝากถึงอ่าแฟนๆรายการอ่าติดตามชมการแข่งขันรายการนี้ครับ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาส่งกำลังใจแล้วก็เชียร์พี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ